ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 โคตรดาวยิงโหดจริงไม่ติงนังประจำยุค 2000 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับคนแรกดาบิด บียาสัญชาติสเปนแม้ว่าในช่วงทศวรรษยุค 2000 ดาบิด บียาจะไม่ได้เล่นให้กับทีมระดับยักษ์ใหญ่แต่ว่าผลงานการถล่มประตูของเขาตลอด 10 ปีนี้ถือว่าเป็นที่ยอมรับโดยเฉพาะตอนเล่นให้กับทั้งทีมชาติสเปนและบาเลนเซียนะครับที่ในแต่ละปีพี่แกยิงอย่างน้อย 30 ประตูเป็นเรื่องปกติบียานั้นเป็นแข้งคนสำคัญของทีมชาติสเปนที่เป็นดาวยิงตัวเก่งของทีมเข้าสู่ยุคทองแบบเต็มตัวทั้งแชมป์ฟุตบอลยูโร 2008 ที่เขาเป็นดาวซัลโวและฟุตบอลโลก 2010 ที่เขาเป็นดาวซัลโวร่วมของรายการที่ยิงไปถึง 5 ประตูบียาอาจจะไม่ใช่กองหน้ารูปร่างสูงใหญ่แต่ว่าเขามีการวิ่งหาช่องในกรอบเขตโทษที่ยอดเยี่ยมจมูกไวยิงได้ทุกระยะทางจะยิงในกรอบหรือว่ายิงไกลแม้กระทั่งฟรีคิกพี่แกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงลงมาเชื่อมเกมกับเพื่อนได้อย่างลงตัวและนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำไมดาบิด บียาถึงติดเข้ามาในโผอันนี้ของเรา คนที่ 2 เฟอร์นันโด ตอเรสจากทีมชาติสเปนตอเรสนั้นตีคู่มาพร้อมกับบีย่าในช่วงยุคนี้เลยครับพี่แกโด่งดังมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นในฐานะนักเตะของแอตเลติโกมาดริดในวัยเพียงแค่ 20 ปีเขากลายเป็นกัปตันทีมของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยและก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องจนได้รับการจับตามองจากหลายทีมทั่วยุโรปแต่ทว่าตอเรสร่างทองจริงๆคงเป็นตอนอยู่กับลิเวอร์พูลที่เขากลายเป็นดาวยิงฟ้าประทานยิงได้รวมทุกรายการ 33 ประตูในปี 2007 นับตั้งแต่ซีซั่นแรกที่มาอยู่กับทีมหงแดงลิเวอร์พูลจากนั้นก็ยิงประตูชัยพาสเปนดับเยอรมันคว้าแชมป์ยูโร 2008 และได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวยิงที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกในตอนนั้นที่ติดอันดับต้นๆของรางวัลบัลลงดอร์และฟีฟ่าเวิลด์เพลเยอร์อย่างไรก็ตามนะครับน่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บได้พรากฟอร์มการเล่นอันร้ายกาจของเขาไปและฟอร์มของเขาก็ตกลงในทศวรรษต่อมาแต่ถ้าหากว่าเป็นตอเรสในยุค 2000 นะครับบอกเลยว่าเอลนินโยนี่แหละครับคือโคตรดาวยิงของแท้เลยคนที่ 3 ดิดิเย่ ดร็อกบาจากไอวอรี่โคสต์ดาวยิงจอมพลังที่โด่งดังมากในช่วงทศวรรษนี้ดร็อกบาเริ่มต้นอาชีพกับโอลิมปิกมาร์เซยที่เป็นกำลังสำคัญในการพาทีมเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าคัพเมื่อปี 2004 ก่อนจะได้ย้ายมาร่วมทัพเชลซีและก็ช่วยทีมประสบความสำเร็จมากมายกลายเป็นดาวยิงระดับโลกกับเชลซีนั้นดร็อกบาได้ทุกแชมป์ในเกาะอังกฤษยิ่งนัดชิงชนะเลิศก็มักจะมีชื่อเขาบนสกอร์บอร์ดอยู่เป็นประจำพ่วงด้วยรางวัลดาวซัลโวของลีก 2 สมัยซึ่งเขานะครับมีสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งวิ่งชนกองหลังกระจุยเหมือนรถถังหุ้มเกราะไม่มีใครหยุดได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกยิงอันทรงพลังลูกกลางอากาศที่แข็งแกร่งได้ลุ้นตลอดที่สำคัญนะครับลูกฟรีคิกยังเป็นทีเด็ดของผู้ชายคนนี้ซึ่งจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับปี 2021 แล้วเชลซียังหาดาวยิงที่เก่งอย่างดร็อกบาไม่ได้เลยด้วยซ้ำคนที่ 4 รุดฟานนิโตรอยจากฮอลแลนด์ คำว่าโป้งปิดบัญชีคำนี้คือคำที่เหมาะที่สุดแล้วสำหรับรุดฟานิตรอยเพชรฆาตหน้าอาชากองหน้าชาวดัตช์ที่โด่งดังสุดขีดกับแมนยูในช่วงยุค 2000 ที่พี่แกยิงไปปีละไม่ต่ำกว่า 30 ประตูและก็ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในดาวยิงที่ดีสุดตลอดกาลของทีมปีศาจแดงฟานิตรอยเป็นกองหน้าที่คมกริบมีโอกาสยิงแทบไม่พลาดโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษนี่คือเพชรฆาตหน้าปากประตูขนาดแท้และแม้ว่าพี่แกจะย้ายออกจากแมนยูไปแล้วนะครับสถิติการถล่มประตูของพี่แกก็ไม่ได้ลดลงไปเขาไปต่อด้วยการคว้าแชมป์ลาลิก้ากับเรอัลมาดริดพร้อมพ่วงตำแหน่งดาวซัลโวมาครองได้ คนที่ 5 อาเดรียโนสัญชาติบราซิลนี่คือดาวยิงที่ครบเครื่องที่สุดของโลกลูกหนังมีเท้าซ้ายรับพลังช้างสารมีสปีดที่รวดเร็วหาตัวจับยากมีความแข็งแกร่งที่ยากที่ใครจะเอาลงรูปร่างกระสูงใหญ่ไร้เทียมทานกับการเล่นลูกกลางอากาศซึ่งนี่คือคุณสมบัติของอาเดรียโนยอดดาวยิงชาวบราซิลที่เก่งกาจมาตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอาเดรียโนเริ่มผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องในการจับคู่กับอาเดรียนโมโตที่ปาม่าก่อนที่อินเตอร์มิลานจะดึงตัวไปร่วมทีมและอาเดรียโนก็ขึ้นเป็นดาวยิงของลีกที่ผลิตสกอร์สวยๆมากมายจากลูกยิงจากเท้าซ้ายหรือว่าจะเป็นการลากบอลแหวกแนวรับเข้าไปยิงก็มีส่วนกับทีมชาติบราซิลนะครับเขายิงประตูเป็นกระจุยกระจายเป็นดาวซัลโวในรายการโคปาอเมริกาเมื่อปี 2004 ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์แต่วันน่าเสียดายที่หลังจากคุณพ่อของเขาเสียชีวิตไปอาเดรียโนก็มาอยู่ในสภาพจิตใจที่จะเล่นบอลได้ดีเหมือนเดิมก่อนจะทำลายอาชีพตัวเองด้วยการสัมมาเลเทเมาจนหมดอนาคตเหลือฟอร์มอันสุดยอดเมื่อช่วงทศวรรษปี 2000 กลายเป็นความทรงจำที่แฟนๆนึกถึง คนที่ 6 เวนรูนี่จากสัญชาติอังกฤษดาวยิงสุกรโลกันนั้นเป็นแข้งที่เป็นโคตรกองหน้าตั้งแต่ยังเด็กในช่วงทศวรรษ 2000 นั้นรูนี่แจ้งเกิดเต็มตัวในศึกยูโร 2004 ซึ่งตอนนั้นนะครับผมเจ้าหมูรูนี่อายุ 18 ปีเท่านั้นจนแมนยูนะครับทุ่มเงิน 27 ล้านปอนด์ดึงตัวรูนี่ไปร่วมทีมซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลอย่างมากสำหรับยุคนั้นการมาแมนยูนะครับทำให้เวนรูนี่กลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษยิงประตูได้มากมายกับทั้งแมนยูและทีมชาติช่วยให้ทีมปีศาจแดงประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายและเวนรูนี่ก็กวาดทั้งรางวัลส่วนตัวดาวรุ่งยอดเยี่ยมและนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกด้วยสไตล์การเล่นที่บู๊ดุดันวิ่งไม่มีหมดห้าวเป้งไม่กลัวใครทำให้รูนี่ได้ใจแฟนบอลและสุดท้ายนะครับรูนี่ก็จบอาชีพด้วยการเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทั้งแมนยูและทีมชาติอังกฤษซึ่งช่วงทศวรรษ 2000 ของรูนี่บอกเลยนะครับว่ารูนี่คือสุดของรุ่นแล้ว คนที่ 7 ซามูเอล เอโต้จากแคเมรูนเจ้าเสือดำแห่งแคเมรูนเป็นนักเตะที่เคยโดนมองข้ามมาก่อนจากเรอัลมาดริดที่เคยเป็นต้นสังกัดของเขาแต่ทว่าเอโต้ไม่ได้โอกาสลงสนามเลยจนโดนปล่อยยืมให้กับเรอัลมายอร์กาและก็พิสูจน์ว่าเขาเป็นของจริงซึ่งด้วยฟอร์มอันสุดยอดนี้เองนะครับทำให้เอโต้ได้มีโอกาสย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนาคู่ปรับตลอดกาลของทีมราชันชุดขาวและก็กลายเป็นโคตรดาวยิงที่นี่ในเวลาต่อมาที่บาร์เซโลนานะครับตัวของเอโต้ได้เป็นกองหน้าตัวหลักของทีมโดยมี Ronaldo คอยทะลุช่องผ่านบอลสวยๆให้ทำประตูทำให้บาร์ซ่านะครับกลายเป็นโคตรทีมของยุโรปที่คว้าทั้งแชมป์ลาลิก้าและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2006 จากนั้นนะครับเอโต้ก็ได้ทริปเปิลแชมป์กับบาร์ซ่าในปี 2009 ซึ่งสถิติการยิงประตูของเอโต้นะครับยังดีไม่มีตกพี่แกยิง 20-30 ลูกต่อปีเป็นปกติ ที่สำคัญในปี 2010 นะครับเขายังเป็นกำลังสำคัญของอินเตอร์มิลานชุดทริปเปิลแชมป์อีกต่างหากนั่นทำให้เขานะครับเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ 2 ปีซ้อน และนี่ก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคเมรูนอย่างไร้ข้อกังขาเลยก็ว่าได้ครับ คนที่ 8 มิโลสราฟโคเซ่จากเยอรมันนี่เป็นศูนย์หน้าขนานแท้คนสุดท้ายของทีมชาติเยอรมันน่าจะเป็นคำกล่าวที่ไม่น่าเกินเลยนะครับเพราะว่าโคเซ่คือดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเยอรมันและทำสถิติต่างๆมากมายโดยเฉพาะในรายการฟุตบอลโลกตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเล่นในรายการนี้เมื่อปี 2002 เขากลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำ5ประตูในฟุตบอลโลกครั้งเดียวจากลูกโหม่งและเยอรมันนะครับก็จบรายการนั้นด้วยการเป็นรองแชมป์ส่วนฟุตบอลโลกครั้งต่อมานะครับเขาก็คว้าตำแหน่งดาวซันโวในปี 2006 ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพแต่น่าเสียดายที่จบเพียงอันดับ 3 ซึ่งโคเซ่นะครับไม่ได้ยิงกระจุยกระจายแค่กับทีมชาติเท่านั้นแต่ว่ากับสโมสรเขาก็ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัยตั้งแต่ตอนเป็นดาวรุ่งกับไกเซอร์สลาเทนรวมถึงตอนที่มาแวเดอร์เบรเมนที่เขากลายเป็นดาวซันโวสูงสุดของบุนเดสลีกาจนบาเยิร์นต้องไปคว้าตัวมาซึ่งโคเซ่นะครับเป็นคนที่รักษามาตรฐานการลงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีการเล่นแบบฉบับกองหน้าตัวเป้าขนาดแท้พักบอลดีเข้าหาบอลเร็วและก็มีทีเด็ดจากการเทคตัวโหม่งซึ่งถึงตอนนี้นะครับเยอรมันยังไม่สามารถหาตัวเป้าดีๆแบบโคเซ่ได้อีกเลยจนถึงวันนี้เลยล่ะครับคนที่ 9 เทียรี่ อองรีจากฝรั่งเศสในช่วงยุค 2000 ได้มีการค้นพบครั้งใหญ่โดยอาร์เซน เวนเกอร์ เพราะเขานะครับจับเทียรี่ อองรีปรับตำแหน่งจากปีกซ้ายมาเล่นเป็นกองหน้า และนั่นก็เหมือนเป็นการมอบสมบัติให้กับวงการฟุตบอล เพราะว่ากองหน้าระดับโลกได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากวันนั้น จากปีกซ้ายนะครับอองรีกลายมาเป็นจอมถล่มประตูให้กับทีมไอปืนใหญ่ เขายิงประตูให้มากมายช่วยอาร์เซนอลเข้าสู่ช่วงที่ดีที่สุดของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยแถมครั้งหนึ่งยังเป็นแชมป์แบบไร้พ่าย ก่อนที่อองรีนะครับจะกลายมาเป็นดาวซันโวสูงสุดตลอดกาลของทั้งสโมสรอาร์เซนอลและฝรั่งเศส ซึ่งพี่อองรีนะครับมีสไตล์การเล่นที่เหนือชั้น ความเร็วแบบปีกก็ยังอยู่ตัวต่อตัวไม่มีทางเอาเขาอยู่ได้ เพราะว่ามีเทคนิคอันเหนือชั้น รวมไปถึงลูกยิงที่มาได้แบบทุกจังหวะมาแบบไม่คาดคิดด้วยจินตนาการอันยอดเยี่ยมของเขาที่ทำให้เราได้เห็นประตูมหัศจรรย์อยู่เป็นประจำทำให้อองรีนะครับเป็นมากแค่กว่ากองหน้าระดับโลก แต่เขานะครับเป็นเหมือนจิตรกรที่สร้างสรรค์ผลงานอันสวยงามที่เรียกว่าการทำประตู เพื่อจะเรียกเสียงชื่นชมจากแฟนๆได้ดีทีเดียวเชียวล่ะครับ คนที่ 10 อังเดรเชฟเชนโกจากยูเครน เร็วปานสายฟ้าฟาดมีการยิงประตูที่เฉียบคมครบเครื่องในฐานะกองหน้าเทคนิคอันเหนือชั้นคือนิยามการเล่นของอังเดรเชฟเชนโกซึ่งจริงๆแล้วนะครับเชฟเชนโกเริ่มมีชื่อเสียงในช่วงปลายยุค 90 เมื่อสมัยเป็นดาวรุ่งกับดินาโมเคียฟแต่ว่าในยุค 2000 นั้นเป็นยุคที่เขากลายเป็นกองหน้าโคตรโหดของวงการแบบไร้ข้อกังขาเชฟเชนโกเป็นแข้งคนสำคัญของเอซีมิลานที่พาทีมประสบความสำเร็จทั้งการคว้าแชมป์เซเรียอาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนตัวเขาเองนะครับก็ได้รางวัลบอลลงดอร์เมื่อปี 2004 เป็นการการันตีความสุดยอดของเขาได้เป็นอย่างดี น่าเสียดายที่สุดที่การออกจากมิลานนั้นมาเล่นให้กับเชลซีเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่าเราแทบจะไม่ได้เห็นฟอร์มการเล่นที่แบบมิลานอีกเลยแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับยุคทศวรรษ 2000 นั้นเชฟเชงโก้นี่แหละเป็นสุดยอดดาวยิงที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้นและเป็นกองหน้าที่ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะมีเอาไว้ในทีมแหละครับเวลาเล่นเกมและแฟนๆขอบสนามล่ะครับคิดว่าสุดยอดกองหน้ายุค 2000 มีใครอีกบ้างในใจคุณและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม